ผู้บัญชาการเหล่าทัพร่วมกิจกรรมเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2565 พลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธานจัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2565 โดยมีคุณบุษกรศรีสวัสดิ์นายกสมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทยกำลังพลเข้าร่วมพิธีสำหรับกิจกรรมประกอบด้วยพิธีตักบาตรพระสงฆ์และสามเณรจำนวน 89 รูป พิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีวางพานพุ่มดอกไม้พร้อมกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อทำนุบำรุงอาณาประชาราษฎร์สร้างความผาสุกร่มเย็นให้แก่ชาติบ้านเมืองมาตลอดระยะเวลา 70 ปี โอกาสนี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดพร้อมด้วยนายกสมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทยได้เยี่ยมชมนิทรรศการเกี่ยวกับพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยตลอดเดือนธันวาคม 2565 หน่วยขึ้นตรงของกองบัญชาการกองทัพไทยได้จัดกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และกิจกรรมบริจาคโลหิตเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและสืบสานพระราชปณิธานที่ทรงมีต่อทหารในการทำหน้าที่ป้องกันประเทศและการปกป้องสถาบันหลักของชาติ พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานจัดกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ 5 ธันวาคม 2565 โดยมีพลตรีหญิงพิมพิสาจิตแก้วแท้นายกสมาคมแม่บ้านทหารบกและคณะผู้บังคับบัญชาเข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วยพิธีตักบาตรพระสงฆ์ 54 รูปถวายเป็นพระราชกุศลพิธีถวายราชสักการะและถวายราชสดุดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพิธีเจริญพระพุทธมนต์พระสงฆ์ 10 รูปและกิจกรรมบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเป็นพระมหากษัตริย์ไทยแห่งราชวงศ์จักรีทรงครองสิริราชสมบัติตั้งแต่วันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2489 สิริรวมระยะเวลา 70 ปีทรงประกอบพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ผ่านโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกว่า 4,000 โครงการดังเป็นที่ประจักษ์แก่นานาอารยประเทศขณะที่ด้านการทหารทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญที่จะต้องศึกษาค้นคว้าให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกดังพระบรมราโชวาทที่ว่ากองทัพนั้นมีหน้าที่สำคัญหลักอยู่ที่การป้องกันประเทศและการทำรงรักษาเอกราชอธิปไตยของชาติไว้ เหตุนี้ทุกเหล่าทัพจึงจำเป็นต้องพัฒนาศักยภาพของตนให้สมบูรณ์ พร้อมทุกเมื่อทั้งในด้านยุทโธปกรณ์ที่มีความก้าวหน้าทันสมัย และในด้านกำลังพลที่เข้มแข็ง เพื่อให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้ครบถ้วน กองทัพบกในฐานะที่ดำรงไว้ซึ่งการพิทักษ์ปกป้องและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ อันเป็นสถาบันสูงสุด และเป็นศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทย พลเรือเอกเถลิงศักดิ์สิริสวัสดิ์รองผู้บัญชาการทหารเรือ เป็นประธานจัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ โดยมีนางอรัญญาสิริสวัสดิ์อุปนายกสมาคมภริยาทหารเรือ คณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่ของกองทัพเรือเข้าร่วมในพิธี โดยในกิจกรรมมีการทำบุญตักบาตรพระภิกษุสามเณรจำนวน 89 รูป พิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีบำเพ็ญกุศล ทักษิณานุปทาน ถวายเป็นพระราชกุศล พลอากาศเอกอลงกรณ์วรรณรสผู้บัญชาการทหารอากาศ พร้อมด้วยนาวาอากาศเอกหญิงพันประภาวรรณรสนายกสมาคมแม่บ้านทหารอากาศ เป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศล เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2565 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อประโยชน์สุขแก่ประสบนิกรชาวไทย ตลอด 70 ปี โดยมีคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่กำลังพลของกองทัพอากาศ และสมาคมแม่บ้านทหารอากาศเข้าร่วมพิธี โดยกิจกรรมประกอบด้วยพิธีบำเพ็ญกุศล และทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน 89 รูป พิธีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และพิธีถวายบังคม พิธีเจริญพระพุทธมนต์ นอกจากนี้ยังได้จัดนิทรรศการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ กิจกรรมบริจาคโลหิต ณ สมาคมแม่บ้านทหารอากาศ และบริเวณอาคารศูนย์มะเร็ง โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช กรมแพทย์ทหารอากาศ ตลอดจนกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ตลอดเดือนธันวาคม 2565 อีกด้วย